ถ้าไม่ขึ้นต้องไปหารถมาดึงเลยนี่ เฮ้ย ลงไปอีก โอ้ยนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูแมคโครเล็ก ขุดเจาะเสาไฟกันบ้าง นี่เลย เขาจะลงไปเจาะด้านล่างครับ ลงได้ไหมในลูกเป๊ะ ระวังเด้อ กลัวจะลงไปแล้วน้ำจะลึกครับ น้ำลึกมันไม่เป็นไรครับ ขอแค่พื้นมันแข็งกลัวมันไม่แข็งน่ะ เขาจะเจาะนี่ครับ เสมอแนวสายไฟเก่า เพราะว่า ผมถามเขาบอกว่าเขาจะโละเสาเก่าออกนะครับ เขาจะเปลี่ยนเสา เขาจะเปลี่ยนเสาแล้วก็ จะเปลี่ยนสายใหม่ด้วย ลงไปได้ไหมลูกเป้ ลงได้อยู่ แต่กลัวขึ้นไม่ได้สิ มันมีน้ำนะนี่เป็นคลองน้ำนะทุกคน มีแต่ปลาผักบุ้งครับอู้น่ะ โอ้ลึกแท้ ได้ไหมลูกเว้ยไม่ได้ก็ต้องได้ครับ คือต้องลงต้องเจาะอะถ้าไม่เจาะก็ไม่ได้ครับ นี่ยังดีนะที่น้ำยังไม่ล้นครับโอ้แต่ว่าน้ำก็ไหลนิดนึงแล้วนะ ช่วงนี้น้ำหลากด้วย ถ้ารอไว้อีกสัก 4-5 วันน้ำไหลนี่โหยากเลย แต่ว่าผมกลัวมันจะขึ้นไม่ได้นะนี่มันค่อนข้างจะลึกแล้วก็ กลัวตัวเดินไม่ค่อยแรงคันนี้ผม รู้สึกว่าจะเขาบอกว่าตัวเดินมันไม่ค่อยแรงอ่ะ ลงได้ให้ขึ้นได้ด้วยลูกพี่เอ้ย มิดแท็กพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเจ้าขึ้นได้บ่หัวหน้า นี่เจาะตั้งใจนะครับระยะที่เขาเจาะนี่เจาะมาหลายกิโลแล้วนะ เขาก็เจาะไปเรื่อยครับเจาะไปตามหน้างานของเขา เจาะตั้งแต่นู่นนะก่อนถึงบ้านผมนู่นนะจนจะเข้าในตัวอำเภอแล้ว แต่ก็คงจะต้องเจาะไปจนเสร็จอ่ะ โอ้ดูคนลงไปมึงเพียงแอวไหมพี่น้องน้ำเพียงแอวดิเพราะแม่นลินๆนี่ <laughs> น้ำเพียงเอวนะก็ถือว่าลึกอยู่นะ สำหรับแมคโครเล็กลงไปนี่มิดแท็กเลยแหละ โอ้ยเจ้านาย เฮ็ดดี เฮ็ดดีสแน็คแจ็ค จังมักสังแนวนี่ เฮ็ดดีลูกพี่ มันจะขึ้นในบ่นี่เจ้านาย โอ้เก็บ กล้าลงเลยแน่นอนเลยวะ เว้ย มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ แน่นอนว่ะ มันลงไปอีกเหรอ มันก็ท่วมหมดเลยเด้อยู่ไหน อู้ชันอยู่นะนี่ ขอย่านเจ้าขึ้นมาได้นะลูกพี่ เอา โอ้ ยหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ หมุนลูกพวงลูกพวงไปเลยพี่น้องหมุนติลินติลินไปเลยแม่มนี่ เอา โอ้ โบกแรกครับโบกแรกมีแต่หยาเลยพี่น้องโบกแรกเอ้า โบกแรกมีแต่หยาครับนี่ ต้องใช้แรงงานคนลงไปซอยยังหน่อยครับ ต้องให้คนลงไปโกยดินใน เกลียวออก เอาแล้วเจาะทั้งน้ำทีเลยนะ โอ้เฮ็ดดีแห้งวะพี่น้องสแน็คแจ็คเลยแบบนี้ ถ้าไม่ขึ้นต้องไปหารถมาดึงเลยนี่ เฮ้ย ลงไปอีก โอ้ย เฮ้ย ลูกพี่ ใจพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย อยากจะลงไปลึกโพด โอ้ ยอม ยอม ยอมครับ แต่เขาคงจะมั่นใจในสภาพรถเขาแหละว่าเขาลงได้เขาต้องขึ้นได้ โอ้ แต่ว่าข่อยนี่บ่กล้าลงแล้ว ก็สิน้ำลึกกว่านี้เนาะ เบิ่งแหม ลูกพี่ เจ้าก็ลงไปลึกโพดเนาะ ข่อยก็สิอยากยุ่มดากนำเจ้าอยู่เด้นี่ เขาเรียกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับนะพี่น้อง เนี่ย รถคันเล็กๆ อย่างเงี้ย ดูอ่ะ แกลง <laughs> เจาะแล้วครับ เอ้ย มันจะดึงขึ้นไหมนี่ โอ้ เขามีเทคนิคเขาครับ เอา ดึงมือบ่ขึ้นละบัดนี้ เอา เอ้ย เอ้ย แงกซ้าย แงกขวา ตีเข่า ซัดลงไปหมัดฮุก แม่ โอ้ แกก็สามารถเอาขึ้นได้ครับ โอ้ ของแท้ครับ โอ้ เนี่ย เป็นได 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 โอ้ ต้องเอาบักจกขวดออกจักหน่อยครับ เพราะว่ามันไม่ออก โอ้ จะไปเฮ็ดบาปโพดเนาะ น้ำมันลึกไหม แต่ว่าก็ถือว่าสู้ไม่ถอยครับ หัวใจใหญ่กว่าตับนะพี่น้อง แต่จะขึ้นได้ไม่ได้นี่ อันนี้มันลุ้นกันอีกยก 5 นะทุกคน เนี่ย นี่ รถเจาะไม่สนุก แต่เราพากย์ให้สนุกเอา <laughs> แบบนี้อีก ตีเข่า ฟันศอก โอ้ ถ้ารถรุ่นใหม่ๆ บ่กล้าลงไปดิ ไฟช็อตเด้พี่น้อง ไฟช็อตเด้นี่ รุ่นนี้ไปไหน นี่ครับเก่าแต่เก่าพี่น้อง เป็นไหน เวทที่มันหักตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะบักคริสมันเอารถไถดึงจนหักนะ โอ้ยแก้ว แต่ก่อนจมครับจมอยู่ทางโน้นน่ะทีหนึ่ง บักคริสมันเอารถไถดึงจนหักขาดข้อล้อเลยโอ้ยเสียของ อัคริส วางเครื่องใหม่นะวางด้านบนครับ นี่สูงๆเลยหรือว่าเดิมเขาอยู่ตรงนี้ก็บจักคือกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าแท่นเครื่องทำมาใหม่เครื่องแห้งกริบเลย แกก็พากันทำทั้งวันครับ3 คน ผมผ่านไปผ่านมาแกก็ทำกันอยู่3 คนนี่แหละ เฮ็ดดีสแน็คแจ็คแห้งวะ เป็นได เป็นได ได้การ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวมาถามเบื้องตอนมันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถามเบื้องตอนมันขึ้นครับตอนเจาะแล้วก็เฮ็ดงานนี่แหละเรื่อยๆ เดี๋ยวจะรอกันสักแป๊บหนึ่งพี่น้อง ถอยมาแล้วฮะ เอ้ย เอาเลยลูกเว้ย อ๋อดันช่วยครับดันช่วย มา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ได้ไหม เอ้ยโอ้โหเดินแรงอยู่ด้วยนี่นึกว่าจะไม่ค่อยแรงไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกพี่ข่อยอยู่บ่ไหวได้นี่ บ่ได้เอารถไถมันบ่นี่ เจ้าให้มันสักแห้งเลยเว้ย เอา ชมกันยาวๆครับให้ เป็นกำลังใจให้ด้วยว่าให้เขารถขึ้นมาได้อู้ป๋าแกก็ลุยน้ำขึ้นมาเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ขึ้นได้ไหมนี่ เว้ย โอ้ย นี่ผมว่าน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะ เพราะว่ามันชันครับนี่ ตัวเดินอาจจะกำลังไม่พอ เอาขึ้นมาลูกพี่ขึ้นมา นี่นั่นไม่ได้ได้เจ้า เอ้ยมันหมุนอยู่นะมันแรงอยู่ เอ้ย โอ้ยแบบไหนนะพี่เอ้ย เดี๋ยวจะไปหารถมาดึงได้นี่ ไม่ได้อ่ะ มันชันเกินไปครับ แล้วก็น้ำมันลึกด้วยอ่ะ บ้าไม่ใช่ต้องไปเอารถไถมาลากหรอ เอ้ย แล้วมันไม่มีมุ้งจีด้วยนะมันมีแต่สว่านจอโอ้ ถ้าขึ้นได้นี่ถือว่าสุดจัดเลยนะพี่น้อง ลงไป เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้วครับ เออ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เดินลงก่อนบ่ โอ้ยมันลมแล้วลูกพี่ มันชันแล้วเนี่ยดูว่า มาล่องใหม่ได้ไหม มันเป็นหน้าผาแล้วนะลูกพี่ มันขยับยากเนาะ เข้าใจอยู่ครับว่ามันขยับยาก แต่ว่ามันต้องสับร่องใหม่ครับ เพราะว่ามันชันแล้วนะ เป็นหน้าผาแล้ว โอ้ ทุกคน คลิปนี้มันจะยาวเกินเลยนี่ ให้ทุกคนไปติดตามเป็น EP 2 แล้วกันเนาะ คลิปนี้ผมขอทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันจะนานเกินไปเนาะ ตามกันที่ EP 2 นะทุกคน